ไปดูข่าวที่น่าดีใจของทัพนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทยนะคะเพิ่งจะคว้าโควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกมได้ ล่าสุดเดินทางกลับมาแล้วเมื่อช่วงบ่ายนะคะท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนกีฬาค่ะ การเดินทางกลับมาครั้งนี้นะคะนำโดยจารุวัฒน์แสนสุขที่เพิ่งคว้าโควต้าโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ในการแข่งขันเรือกันเชียงนานาชาติ รายการ FISA Asian and Oceania Olympic Qualification ที่เกาหลีใต้นะคะจารุวัฒน์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นถือเป็นนักกีฬาเรือกันเชียงไทยคนแรกค่ะที่สามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวว่าดีใจมากที่นอกเหนือจากการคว้าโควต้าโอลิมปิกได้ก็คือเวลาของเขาดีขึ้นกว่าเดิมด้วย หลังจากนี้จะต้องฟิตซ้อมร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน และเป็นสถิติใหม่ของผมด้วย มันรู้สึกดีใจและตื่นเต้นนะครับ มันก็เป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่อยู่ครับ แล้วก็การได้เข้าร่วมโอลิมปิกอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ง่าย ๆ ครับ ก็อาจจะอาจจะเป็นการซ้อมที่หนักขึ้น หรือว่าตั้งใจมุ่งมั่นมากกว่านี้
ส่วนในกรณีของพุทธรักษานีกรีฝีพายมากประสบการณ์นะคะที่ยังมีลุ้นในการคว้าโควต้าโอลิมปิกเกมหากทางเกาหลีใต้และเวียดนามขอถอนตัวในประเภทหญิงเดี่ยวค่ะเนื่องจากว่ากฎการคัดเลือกโควต้าโอลิมปิกเกมของสหพันธ์เรือกันเชียงนานาชาติกำหนดไว้ว่าแต่ละชาติจะได้โควต้านักกีฬาชายและหญิงเพียงประเภทละหนึ่งโควต้าเท่านั้นซึ่งทางสมาคมมั่นใจว่าสองประเทศนี้จะขอถอนตัวในประเภทหญิงเดี่ยวเพราะว่าในประเภทนี้นักกีฬาจากชาติต่างๆในเอเชียยังเป็นรองชาติยุโรปค่อนข้างมากทำให้พุทธรักษานั้นมีโอกาสที่จะลุ้นโควต้าในการแข่งขันประเภทนี้ค่ะ